วันนี้เรามาเรียนหน่วยตัวเรากันนะคะ เมื่อคุณครูนำรูปเด็กมาให้นักเรียนดู ดูสิคะว่าเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย ถูกต้องค่ะ เป็นเด็กผู้ชาย ส่วนรูปนี้คือเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงนั่นเอง เรามาดูความแตกต่างระหว่างเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง เราจะสังเกตได้ว่าเด็กผู้ชายนั้นสวมกางเกง ส่วนเด็กผู้หญิงนั้นสวมกระโปรงค่ะ วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ คำแรก B O Y boy เด็กผู้ชาย G I R L girl เด็กผู้หญิง เด็กๆออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ B O Y boy เด็กผู้ชาย G I R L girl เด็กผู้หญิง เก่งมากค่ะ มาดูการเขียนแทนตัวเองเป็นตัวย่อกันนะคะ เด็กผู้ชายเราจะเขียนตัวย่อ ดอเด็ก จุด ชอช้าง จุด ส่วนเด็กผู้หญิงเราจะเขียนตัวย่อ ดอเด็ก จุด ยอหญิง จุด เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ เพราะจะได้นำกลับมาใช้ที่โรงเรียน เรามาเรียนเรื่องจำนวนนับกันต่อนะคะ จากรูปที่คุณครูนำมา มีเด็กผู้ชายทั้งหมดกี่คนคะ เรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก่งมากค่ะ มีจำนวนนักเรียนผู้ชายทั้งหมดเจ็ดคน ต่อไปมีเด็กผู้หญิงกี่คนคะ เรามานับไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะ มีจำนวนเด็กนักเรียนผู้หญิงทั้งหมดห้าคน
สวัสดีค่ะเด็กๆคะเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคาบเสริมประสบการณ์เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้ได้ดูวิดีโอกันแล้วใช่ไหมคะวิดีโอที่ครูโบมาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องเพศใช่ไหมคะเด็กๆคะสรุปกันนะคะ เพศของคนเรามีกี่ประเภทคะมีสองเพศ เพศที่หนึ่งก็คือเพศหญิง เพศที่สองก็คือเพศชายใช่ไหมคะแล้วเพศหญิงกับเพศชายแตกต่างกันอย่างไรคะ แตกต่างกันตรงที่เพศชายผมจะเป็นยังไงคะ ผมสั้นใส่กางเกง แต่เอ๊ะผู้ชายใส่กระโปรงได้หรือเปล่า ใส่ไม่ได้นะคะ ผู้ชายต้องใส่กางเกงนะคะ ส่วนผู้หญิงผมจะเป็นยังไงเอ่ย ผมยาวเหมือนครูโบจะติดกิ๊บหรือผูกโบสวยๆใช่ไหมคะ แล้วก็จะต้องใส่กระโปรงนะคะ ผู้หญิงใส่กางเกงได้ไหม ใส่ได้นะคะ เด็กๆคะ วันนี้เราเรียนเรื่องเพศกันไปแล้ว แล้วเด็กๆบอกครูโบได้ไหมคะว่าเด็กๆเป็นเพศอะไรกันบ้างคะ อ่า วันนี้เพศมีสองเพศใช่ไหมคะ เด็กแล้วถ้าเพศชายเราเรียกว่า เด็กชายนะคะ ถ้าเพศหญิงเราจะเรียกว่าเด็กหญิงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูโบก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะ ให้ให้เด็กๆเขียนใบงาน ถ้าผู้ชายก็สวัสดีครับ ผู้หญิงสวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวครูโบจะฝากใบใบงานไว้ในไลน์เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ